สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ Garmin vivoactive HR ให้สะดวกสบายขึ้นนะฮะ ทุกท่านถ้าซื้อ Garmin vivoactive HR รุ่นนี้มานะฮะ ตัวเรือนจะสีดำนะฮะ หน้าปัดที่ตั้งค่า default มาก็จะเป็นสีดำตัวเลขสีขาว ซึ่งเวลาใส่ในข้อมือก็ดูสวยดีครับ Black แต่ว่าเวลาดูจริงๆแล้วจะดูยากมากนะฮะ วันนี้ผมจะมีมาแนะนำวิธีการปรับหน้าจอนะครับ เพื่อให้เราสามารถใช้งานดูหน้าจอได้สะดวกขึ้นนะครับ คลิกมาที่ปุ่มขวานะครับ คลิกค้างไว้ เราดูตรงนี้นะฮะ Watch Face นะฮะ ก็คือหน้าของนาฬิกา คลิกไปนะครับ ดู Background นะครับ Background ค่า default ของมันคือ black ก็คือค่าเมื่อกี้ แล้วก็คลิกเข้าไป แล้วเราเลือกไว้นะครับ มี2สี ส่วน time ขึ้นกับความถนัดนะครับ บางคนชอบ 12 ชั่วโมงก็คือดูแบบอเมริกันนะครับ อังกฤษ 2 ชั่วโมง AM PM หรือถ้าจะดูแบบไทยๆ 24 ชั่วโมง ขึ้นกับความถนัดของแต่ละท่านนะฮะ เสร็จแล้วเราก็คลิกออกมา ปั๊บ โอ้โห โลกเปลี่ยนไปเลยครับ จากที่แต่ก่อนใช้ออกกำลังกายทีตีกอล์ฟทีต้องมาคอยเพ่งมาคอยดูว่ามันคือตัวเลขอะไรแน่ ตีไนท์กอล์ฟนี่แทบจะมองไม่เห็นเลยฮะ ดูครับชีวิตเปลี่ยน แค่ตั้งค่านิดเดียว หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขกับการใช้ Garmin vivoactive HR รุ่นนี้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ